เขามองว่าการงัดกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยกรณีสวสายสีน้ำเงินนี่แหละจะเป็นเหตุให้เกิดแรงเสียดทานในพรรคร่วมรัฐบาลจนถึง นำไปสู่การยุบสภา หรือไม่นะคะค่ะ
ครับก็คือหลายบทวิเคราะห์ก็มองว่าเนี่ยเรื่องของสว อาจจะเป็นเกมใหญ่ที่ทำให้ภูมิใจไทยไม่พอใจและถ้าผ่านพรบงบประมาณไปแล้วภูมิใจไทยอาจจะถอนตัวจากการเป็นร่วมรัฐบาลก็ได้นะ
ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะหมายความว่า
ครับ
นักวิเคราะห์เขาเรียกว่าอะไรนะเซียนเซียนหน้าจอเดี๋ยวนี้เขามีศัพท์ใหม่พี่เก
มีทั้งเซียนหน้าจอแล้วก็เป็นเซียนบนกระดาษที่เป็นแบบว่าเป็นพวกที่นักวิเคราะห์เมื่อก่อนจะมีไทยรัฐหน้าสามพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่เขียนบทวิเคราะห์เนี่ยเขาก็มีการแบบโอ้โหวางหมากต่างๆว่าเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะถ้าเกิดปรับเอา ภูมิใจไทยออกเนี่ยจะเอาคุณประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ยไปนั่งรัฐมนตรีมหาดไทยเลยนะ
แขกจะเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมเซียนหน้าจอเนี่ยเกิดจากอะไรเซียนหน้าจอเนี่ยบางทีเขียนจากข่าวที่คนในวงการเมืองนี่แหละอยากจะให้เกิดสิ่งนั้น สมมุติว่าตอนนี้แขกเป็นใครสักคนนะที่อยาก
เป็นรัฐมนตรี
เป็นรัฐมนตรีหรืออยากจะทำให้เกิดความระส่ำระสายในพรรคร่วมแขกก็จะโทรไปหา
นี่
นักข่าวพี่
พี่ไม่
<laughs> หรือนัดกินข้าวแล้วก็พี่เอา
อย่างนี้นะ
ไปเขียนคือเราอะตั้ง scenario และให้นักข่าวเอาไปเขียนตาม scenario ของเราเพื่อให้สังคมอะเห็น scenario นั้นแล้วท้ายที่สุดอะค่ะมันจะมีพลังงานบางอย่างในสังคม
พาไป
แล้วพาให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นจริง ถ้าเรารู้ก็รู้ถ้าเราไม่รู้เราก็จะตกเป็นเหยื่อเกมของการ set agenda ทางการเมืองแบบนี้แขกก็เลยอยากจะบอกว่าทุกครั้งที่อ่านบทวิเคราะห์พวกนี้ให้ฟังหู ไว้หูแล้วถาม agenda ของตัวเองว่าในฐานะที่เราประชาชนน่ะเราอยากเห็นอะไรในการเมืองไทยจริงๆ แล้วถ้าเอา logic ทางการเมืองมานั่งพิจารณากันดีๆนะคะเหลือเวลาอีกแค่ปีกว่าๆ2 ปีจะเลือกตั้งใหม่ การยุบสภาไม่เป็นประโยชน์กับใครและไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน แค่นั้นเลยค่ะส่วนเรื่องการจัดการเรื่องฮั้วสวเนี่ยอย่ามองมันเป็นเกมการเมืองเราต้องมองว่าเฮ้ยเราปล่อยให้มีการใช้เงินน่ะในการฮั้วสว ได้จริงๆเหรอ เราจะปล่อยให้เรื่องนี้ลอยนวลได้จริงๆเหรอ
อันนี้เราพูดถึงเรื่องเงินนะเราไม่พูดถึงเรื่องว่าได้มาถึงสวยังไงนะเพราะว่าการได้มาถึงสวเนี่ยมันมาจากการใช้เงินต่างหากอันนี้เขาไปตรวจสอบการใช้เงินย้ำตรงนี้
ใช่ การหัวแต่ถ้าคุณหัวแล้วคุณไม่ใช้เงินน่ะคุณหัวตามกติกามันก็ไม่ผิดไงอันนี้เขาไปตรวจสอบเรื่องการเงินคุณก็ต้องปล่อยให้กระบวนการตรวจสอบมันทำงานไปซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับเสถียรภาพรัฐบาลยุบสภาตอนนี้มีพรรคไหนพร้อมสำหรับการเลือกตั้งบ้าง
อืม อืม อ่ะ ภูมิใจไทย ก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ไม่พร้อม
ไม่พร้อมค่ะไม่พร้อม
ถามว่าถ้ายุบตอนนี้เนี่ยพรรคประชาชนคุณยิ่งเสี่ยงสุดเพราะว่า44สสคุณถ้าเกิดอยู่ดียุบสภาไปแล้วคุณเอา44สสนี่ลงแล้วอยู่ดีตัดสิทธิ์ระหว่างนั้นอีก
เอาอย่างนี้ถ้าแขกเป็นภูมิใจไทยอ่ะ แขกนั่งขย่มรัฐบาลไปให้ครบ4 ปีอ่ะ
แล้วก็ทำคะแนนให้ตัวเอง
แขกมีโอกาสชนะมากกว่า
ใช่ง่ายกว่าอีก
เรื่องอะไรจะมาลงตอนนี้ ถ้าลงตอนนี้เสียรังวัดเพราะว่าคุณน่ะจะถูกตราหน้าว่า
ลงไปทำ
เอา เป็นพรรคร่วมที่ไว้ใจไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยู่จนครบ4 ปีอ่ะคุณจะได้ชื่อว่าเป็นพรรคที่มีสปิริตประคองรัฐบาลจนอยู่4 ปีแล้วก็ลงเลือกตั้งกันแบบแฟร์ๆแล้วอีก2 ปีข้างหน้าไม่รู้พรรคเพื่อไทยจะสะดุดขาตัวเองล้มอีกกี่เรื่องเนี่ยเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะล้มเลยเนี่ย